สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้
อืม
จบแล้วเนาะ
Final EP ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า
ทางมันเร็วเหมือนกันเนาะ
ผ่านไปไวเหมือนกัน
ไวมากไวมาก แต่จริงๆก็ดีใจด้วยครับ เพราะว่าวัน Final EP คือตอนวัน First EP เรามา สองคน แต่ว่าวันนี้เราจัดเต็มมานักแสดงทั้งเรื่องเลยนี่
เย้
ใช่ ก็เดี๋ยวมาร่วมส่งซีรีส์เรื่องนี้กันกับตอนจบครับ ใช่ครับ
การทำงานตลอดเส้นทางเป็นยังไงบ้างคะพี่องค์ก่อนแล้วกัน
โอ้สนุกครับ คือผมเรียกได้ว่าครอบครัวนี้ผมพูดไม่ทันเขาหรอก
<laughs> อันนี้คำชมใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่จะว่าพี่คิดพูดเยอะเหรอครับ
เราเลยเราเลยคนตัวดีเลยเนี่ยเรา
อ้าว
ใช่แบบว่า
เนี่ยอ่าอ่า
สนุกสนานครับผมเรียกว่าเหมือนอบอุ่นเหมือนอยู่กับเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ต้อนรับดีไหมคะเขาต้อนรับกันดีไหมคะ
ดีไหมครับ
ผมต้อนรับคุณดีเสมอ
ดีมากๆดีมากๆพี่ๆน้องๆทุกคนน่ารักครับใช่ครับ
อ่ะพี่อู๋ล่ะครับ
ครับผม
เป็นไงครับร่วมงานกับพี่คิด
เอิ่มใช้คำว่าทุกคนไม่ได้เหรอทำไม specific ที่เรา
โอ้ถ้าเจาะจงขนาดนี้ก็ต้องพูดเลยเสีย
อ่ามันยังไงมันยังไง
ดีใจดีใจดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ชายสุดที่รักอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
อย่างเงียบดีใจคอไม่ดี
รักอยู่แล้วโถ
ไม่แต่ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่คิดแล้วก็พี่สิงห์แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็รวมถึงแบบน้องเอิญด้วย
อืม
ใช่
เรื่องแรกเลย
เออ
ดีเลย
เจมี่ด้วยเจมี่ด้วย
เป็นพี่ไงเป็นพี่ไงไม่พูดแล้วเออ เรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับน้องเอิญแล้วก็พี่โอมกับพี่สิงห์ด้วย แต่ว่ารวมๆแล้วดีใจมากๆครับที่เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้
อืม
เพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยคือแบบอบอุ่นกันมากๆ คืออูอูจะเอาไป
พอเป็น
ไม่มันจะมีวันหนึ่งที่อูเรียกทุกคนมาถ่ายคอนเทนต์
พี่อู๋
แล้วทุกคนก็แบบอูหน้าเต็มใจทำมากเลยครับผม
อ่าฝั่งสาวๆบ้างล่ะฝั่งสาวบ้างล่ะ
เต็มใจกันจริงๆเต็มใจจริง
ค่ะก็รู้สึกว่าสนุกนะ เพราะว่าตอนที่มาเล่นเรื่องเนี้ยรู้สึกว่า เออเราแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบเป็นไหลค่ะมีทุกคนอะมีความแบบ layer ในทุกตัวละครแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศกองอะสนุกมากๆ ก็คือวันนั้นก็คือพี่อู๋มาชวนเล่น TikTok กันก็คือ enjoy
ทุกคนเต็มใจเต็มใจ
ๆทุกคนเต็มใจมากครับผม
อย่ากัดฟันเลย
ไม่นะคะ
ค่ะเรื่องนี้ก็แบบบรรยากาศครื้นเครงค่ะแบบเหมือนรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่สนุกอะค่ะ เวลาทุกครั้งที่มากองเนี่ยเหมือนแบบมาเจอเพื่อนมาเล่นแล้วก็แบบอืมใช่ แล้วก็เหมือนการได้เป็นตัวละครนี้ก็ได้เป็นเกากี้ก็รู้สึกว่าเหมือนได้มีด้านที่เท่ขึ้นมาของตัวเองแบบเออ
นี่แน่
ที่ไม่ไม่เคยรู้จักเหมือนกัน
จริงจริงเท่มาก
แล้วสรุปคู่คุณสองคนรักกันไหมครับ
อ่านี่ต้องรอดูนะคะ
ใน อี พี
อีกนิดเดียวอีกอีกไม่กี่นาทีก็จะได้ดูพร้อมกันแล้ว
เอาจริงพอดู
สองคนรักกันไหมคะ
เอาเอาจริงๆพอดูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 อย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งย้าย คือจะบอกว่า
แต่จังหวะช่วงชุลมุน
จะบอกว่าพอดูไปหลายๆ อี พี มากๆคนเริ่มเอาใจช่วยคู่นี้เยอะมากนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขามีพี่ไผ่ด้วยไง ใช่ไหมพอมีพี่ยงเข้ามาปุ๊บคนก็เอ้ยยังไงสรุปเก่ากี้กับพี่ยง
บอกแล้ว
หรือว่าเก่ากี้กับหนู
แฟนเก่า
เออคนก็เริ่มเริ่มเอาใจช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงธีมแฟนเก่า
ส่วนว่าอ่ะเมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะครับ
คู่ของคุณล่ะค่ะ
รักกันไหมคะ
ก็รักกันตั้งแต่เปิดเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เขาเรียกว่าตั้งแต่นอกจอยันในจอฮะก็เถอะ
อุ้ย
โคตรโคตรหน้าหมั่นไส้คือรักกันแต่เลยครับผม
ประโยคนี้ผมพูดอ่ะคิดกับสิงห์เป็นไงบ้างวันโห
เออกับกัน
final แล้ว
อ่ะก็ของผมก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่สามารถถ่ายได้อยู่บนพื้นฐานความสบายใจของผมเลย เพราะว่ามีการกลับมาร่วมงานกันกับแบบกับคริสเนี้ยกับพี่ลิศทุกคนแบบที่เคยร่วมงานกันมาอย่างอ่ะสิงห์เคยร่วมงานกับโอมมา เคยร่วมงานกับเจมมี่มาแล้วก็น้องๆใหม่อย่างอู๋เนี่ยผมก็เพิ่งเคยร่วมงานครั้งแรกแล้วก็น้องเอิญเนี่ยก็
อืม
ดีใจมากๆ เพราะว่ามันสบายใจมากๆ ทุกอย่างทำไปได้อย่าง flow มาก แล้วก็สนุกมากครับเวลาอยู่ในกอง
รู้สึกว่าของเรา location แบบ adventure อยู่นะ
เยอะมากเยอะมาก
ใช่สนุกอ่ะ
เราเราได้ไปหลาย location มาก ๆ เลยครับ มีทั้งติดเกาะ มีทั้งออฟฟิศ มีโหเยอะแยะมากมายก็สนุกมาก ๆ ครับ สิบ อี พี รู้สึกว่ามันสั้นไปด้วยซ้ำจริง ๆ ถ้าเกิดเพิ่มไปสักตอน สอง ตอนก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยครับ
นี่
ใช่ครับ
ส่งเรื่องครับ
อะไรนะครับ
ตอนพิเศษต้องมาไหม
ต้องเติม S ไว้ข้างหลังด้วยไหม อีกแล้ว อีกแล้ว ครับผม
อ่ะพี่คิดนะคะเมื่อกี้พี่สิงห์พูดไปแล้ว
ก็ก็อย่างที่บอกครับบรรยากาศมันมันก็ชวนคิดถึงด้วย เพราะว่าทั้งพี่ๆทีมงานทุกคนไม่ใช่แค่ผู้กำกับอย่างเดียวพี่ฤทธิ์คือทีมกล้องทุกคนก็อยู่กับเรามานานมากๆอะไรเงี้ยครับได้กลับมาเจออีกภาพเก่าๆก็กลับมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้วยบทบาทของทุกๆคนผมว่าทุกๆคนทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะใช่ครับทุกคนตั้งใจกันมากครับก็คาดหวังว่าแฟนๆจะชอบ แล้วก็ใน เก้า ตอนที่ผ่านมาขอบคุณแฟนๆมากๆจริงๆเพราะว่าทุกๆคนช่วยกันทวิตทุกๆคนช่วยกันกระจายว่าเอ้ยมีซีรีส์เรื่องนี้นะคริสสิงกลับมาเจอกันแล้วนะอะไรเงี้ยครับคือเราเห็นนะว่าทุกๆคนทำงานหนักกันมากจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่รักซีรีส์เรื่องนี้ครับ
แทบจะทุก อี พี ที่ทะลุล้านเนาะ
ตั้งแต่ อี พี ที่ หก มาไหมใช่ไหม
ห้าหรือหกผมจำไม่ได้ละไม่แน่ใจ
แถวๆนั้น แถวๆนั้น
อยู่ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ก็นี่อยู่นะ
ก็คือถ้าตอนเนี้ยไปไปดูนิ้ว ไปดูนิ้วแฟนๆเราก็จะแบบพันพันแผล
นิ้วใกล้ฉันละ
บรรยากาศวันนี้จะ
นิ้วใหม่
อบอวล
นิ้วใหม่ใกล้ฉัน
อะไรนะครับ
บรรยากาศวันนี้จะความรักมันจะอบอวลขนาดไหน
บรรยากาศวันนี้ผมว่ามันเป็นแบบเหมือนเวลาเราจบม หก มันต้องมีแฟร์วง farewell นึกออกไหม
อ่าปัดฉิม
ผมว่าผมว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นแบบนั้น ใช่ มันก็จะมีทั้งความซึ้งแล้วก็ได้มาพูดคุยกันแบบ exclusive ด้วย พี่ฤทธิ์เนี่ยเขาเตรียมตัวมาแล้วว่า วันนี้เขาจะมา wrap up ซีรีส์เรื่องนี้ให้เราฟังกันอีกที ใครมีคำถามได้ถามพี่ฤทธิ์ได้เลย ใช่
ยกมือเลย
แต่ถามกันดีๆนะ
<laughs> เบาๆนะเดี๋ยวผมผมถือไม้หน้าสามอยู่ข้างหลังพูดแล้ว
ครับผม
เมื่อกี้ คุณถามคุณนั้นว่าอะไรนะ คุณถามคุณนั้นว่าอะไรนะ
ลุ้นว่าคู่นี้สรุปเขาจะลงเอยกันไหม ใช่
คู่นี้อะค่ะ
เอ้าก็ผมบอกแล้วไงตั้งแต่ อี พี ที่แล้วว่าก็เดี๋ยวตามตะวันเอ่อจะบวชให้ปฐพีนะครับ เพราะว่า
เลยดิ
เพราะว่าเพราะว่าปัตตภีไม่ได้ฟื้นขึ้นมา
โดนยิง
เก้า
โดนยิงตั้งแต่ปลาย อี พี เก้าก็ก็เลยมีแบบ อี พี สิบ ก็คือบวชให้ปฐพี
ครับ เรา
กินแรงเหมือนกันเนาะ
ไปทางคุณธรรมละตอนนี้ครับผม
นะเพราะฉะนั้นก็ก็ก็เป็นผมว่าทุกคนน่าจะน่าจะชอบกับ Final อี พี ของซีรีส์เรื่องนี้นะเพราะว่ามันปิดจบได้สมบูรณ์แบบแล้วสำหรับผม
ครับ อืม
แฟนๆต้องเตรียมอะไรก่อนเข้ามาไหมคะ เตรียมผ้าเช็ดหน้า เตรียมหมอน เตรียมอะไร
จริงๆจริงๆวันเนี้ยที่พวกเราเตรียมมาดูเลยนะ เพราะว่าตอน อี พี เก้า ได้คุยกับแฟนๆไว้แล้วแฟนๆถามเยอะมากว่าต้องแต่งตัวยังไงมา เพราะฉะนั้นเราเราจะดูการแต่งตัวของแฟนๆวันนี้ก่อนเลย ใช่
จะเช็คเช็คครับ
โอ้เหรอคะ มีมีเตรียมไหมคะว่าแฟนๆต้องเตรียมอะไรมา จะต้องเตรียมไม้มาตีใครแถวนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องเตรียมไม้ครับผม
จริงๆจริงๆตัวละครเต้เนี่ยตัวสุดท้ายแล้วนะที่ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะได้ดูใน อี พี นี้
ตีใครแถวนี้ไหมคะ
อ๋อตีพี่โอมเหรอครับอุ๊ยจะตีพี่โอมทำไมครับ
พี่จะตีพี่ลงเหรอครับ
เอ้ย
ตรงนี้เลยไหม
เล่นน่ารักก็ขึ้นเหมือนกันนะเออเออเออ
อ่ะยังไงคะ
อาจจะต้องเตรียมขาใหม่ครับผมว่าเดี๋ยวหวานตัดขา
เออ
อะไรประมาณนั้น
มันไส้วะ
คู่ไหนหวานกว่า ฝั่งนู้นคู่ไหนหวานกว่า
อูกับพี่โอมครับ
โอ้ย
กำเนิดเลย
เอางงงงกันหมดเลย
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉีกฉีก
ทำไมไม่รู้
หวานหวานกันทั้งคู่ครับหวานกันทั้งคู่ อาจจะเป็นคนละมูดกัน
อืม
งั้นต้องถามถึงความผูกพันกับตัวละครตัวนี้หน่อยเออจะไปจบเลยนะเออเป็นไงบ้างสำหรับตัวละครปัตตภีอ่ะ
อืมสำหรับปัตตภีก็รู้สึกว่าด้วยด้วยความที่ทั้งปัตตภีและตามตะวันนะครับ ตัวละครมันถูกทำงานด้วยความเป็นคริสสิงในบางเรื่องอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็พอมันรู้ว่าถึงตอนสุดท้ายแล้วมันก็แอบมีความใจหายนิดนึงเหมือนกันนะครับ ใช่เพราะว่าอยู่กับเขามาก็ค่อนข้างนานอะไรเงี้ยสามเดือนที่เราถ่ายแล้วก็อีกหลายเดือนเลยที่มัน on air เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นก็ก็คงจะต้องมีกลับไปคิดถึงบ้างอะเนอะ
มันเป็นคิดว่าน่าจะเป็นทุกคนเวลาแบบว่าในช่วงสุดท้ายของการปิดกล้อง หรือว่าปิดจบกับตัวละครตัวนั้นแล้วเราส่วนใหญ่นักแสดงทุกคนน่าจะคิดถึงตัวละครที่เคยเล่น เพราะว่าในที่สุดแล้วตัวละครก็จะหลุดพ้นจากบท แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อในในเรื่องราวของเขาอะไรเงี้ย
อ่าเอออยากบอกอะไรกับตัวละครที่เราเล่นมาวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ก็รู้สึกคิดถึงเนาะรู้สึกว่าเหมือนเป็นเรื่องราวที่แบบว่า เริ่มจากที่แบบไม่ชอบกันก่อนเออไม่ถูกกันเหมือน love
อืม
อะไร love love hate hate love
อ่า
ก็รู้สึกว่าก็เป็นตัวละครที่เหมือนค่อยๆ พัฒนาความรู้สึกเนาะก็อยากให้ทุกคนมาช่วยติดตามว่า อี พี สิบเนี่ยจะเป็นยังไงจะ ได้คู่กันไหมคะ
เออ
เชียร์มากเลยอะคู่เนี้ยเอาจริง
ยังไงล่ะเขาถามว่าได้คู่กันไหม
ก็นั่นน่ะสิได้คู่กันไหมไม่แน่ใจก็ต้องรอดูนะคะ
อีกไม่กี่นาที
อีกไม่กี่นาทีเองใช่อืมแต่มี่ก็คิดว่ามี่ก็น่าจะคิดถึงเกากี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเกากี้เนี่ยก็เป็นคนที่เอาด้านแมนๆของมี่ออกมาแล้วมี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วมี่ก็แมนเหมือนกันนะอืมอะไรเงี้ย
ใช่
จริงๆแล้วเราก็เท่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่
เขาเท่ไหม
น้องเท่เป็น nature อยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่า
เท่เหรอคะอ๋อ
แค่แบบว่าอยาก
จริง
cardio อะครับ แต่ว่าอยากอยากใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ก็เลยเดินมาตึกแกรมมี่แค่นี้ก็เท่แล้วนะ
จริง
ใช่
คนแมนๆเดินมาตึกอย่างเงี้ย
ปกตินะคะอืม
เมื่อกี้ตอนที่
ปกติ
เมื่อกี้ตอนที่ยืนหลังหลังแสงอะกล้ามพี่เจมี่ชัดมาก ก็เท่อยู่แล้ว
ชอบไหมชอบไหมแล้วน้องเอ๋ยชอบไหมคะ
ชอบ
เออ
อ
คนออกกำลังกายมันเท่อยู่แล้ว
อ่ะเมื่อกี้พี่พีทิ้งไว้ว่าตัวละครคุณ
กู๊ดบอยครับผมกู๊ดบอยน้องเต้กู๊ดบอย
อุ้ย เลยเหรอ
น้องเต้กู๊ดบอยจริงๆกู๊ดอะอะไรใครกี่โมงครับ ใครพูดกี่โมงออกเฉลยตัวแสดงตัวออกมาเดี๋ยวนี้ ครับผม
อย่าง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 ที่บอกไปว่าทุกตัวละครเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเองหมด อย่างของโอมเนี่ยเขา turn แบบหน้ามือไปหลังมือเลยนะ จากที่ดูเป็นคนดีเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับกลายเป็น last boss ของเรื่อง
อืม
ใช่ แล้วก็อย่างคู่เนี้ยเขาก็ไม่ชอบกันมาก่อน เพราะว่าทำพี่ชายเขาอกหักใช่ไหม
ใช่
กลายเป็นเฮ้ยเหมือนจะรักกันเองเลยว่ะหรืออะไรอย่างงี้สองคนนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทุกคนจะได้รู้นี่ครับ
อืม
เหลือตัวละครตัวสุดท้าย
เป็นยังไง
ซึ่งซึ่งเขามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อ่า
ใช่
อยากบอกอะไรตัวละครเต้บ้างคะ
เก่งมาก ครับผม
บอกว่าที่เก่งมากที่รอดไปจนถึง
ใช่ เก่งมากที่รอดจนมาถึง อี พี สุดท้าย
ตั้งแต่ซีนศาสตร์กาแฟ
ที่ไม่ไม่ไม่สำลักกาแฟตายก่อน
แล้วผมสงสารพี่ป๊อตมาก ใช่ วันนี้พี่ป๊อตติดภารกิจนะครับ จริงๆถ้าพี่ป๊อตมาเนี่ยมันจะฮาเลยเพราะว่าคือเขาก็หักหลังได้ทุกคน แม้กระทั่งคนสนิทที่อยู่ข้างๆตัวเขาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูจุด turning point ของตัวละครตัวนี้กันครับใน อี พี ที่ สิบ
แปลว่าวันนี้แฟนๆไม่ต้องเอาไม้มาตีเต้แน่นอน
อ๋อ ไม่ต้องเก็บไม้ไว้ที่บ้านเลยครับผม
อ่ะ
อ่ะพี่โอม
ลาบอสล่ะคะ
ครับผม
จะโดนตีไหมคะจบ
วันวันนี้มาแสดงความยิน
ยิน
ยินดี
ยินดียินดีกับ
โดนจับไปแล้วเนาะ
ใช่
ใช่
แต่ว่าตัวจริงยังอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเค
แต่ในจอจะร้ายแต่ตัวจริงเป็นคนดี
ทำไมต้องพูดกัดฟันด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้พวกไอ้พวกที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีที่ร้ายทุกคนเลย
อุ้ยดีนะ ผมไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนดีเลย
อ่าเดี๋ยวเต้เขาบอก
คนเริ่มกูบอย
อ้าว
วนมา
เข้าตัวเอง เข้าตัวเอง เข้าตัวเอง
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ วันนี้ตอนจบแล้ว
ก็ขอฝากนะครับ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย TheExMorning นะครับ
ครับ
ใน Final อี พี นี้ฝากทุกตัวละครไว้ในหัวใจของทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบตอนจบของ อี พี นี้นะครับ
โอเค
เย้
อ้าว
ตัวแทนเลยตัวแทนเลยตัวแทนเลย
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
เผื่อคนจะแบบว่าอยากมีอะไรเสริม
มีอะไรเสริมไหมมีใครมีใครอยากเสริมอะไรไหม
ผมว่าต้องให้น้องโอมเสริม
เอ้า
เออ
จริงเพราะต้องเป็นพี่โอมคนนี้พูด
ทำไมผมต้องตัวโดนตลอดเลย
น้องโอมครับฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้หน่อยได้ไหมแบบฝากดู อี พี ที่สิบไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็ อี พี สุดท้ายนี้ก็เป็น อี พี ที่รวบรวมทุกอย่างแล้ว ทุก ๆ ความรู้สึกของแบบขมวดเข้าทุกตัวละครว่า มันจะจบอย่างไร
ครับ
จะมีซีซั่นสองหรือเปล่า
เออ
เออ
ศึกษาก่อนนะ
เอาละ อะไรครับครบรถแน่นอนครบรถแน่นอนแล้วก็อบอวลไปทั้งโรงแน่นอนครับ
ครับผม
ผมชอบเสียงเขามากเลยอะ
ใช่เหมือนพี่แหละ
เฮ้ยเหมือนเหมือนยังไง
ดูเป็นพ่อหนุ่มอบอุ่น
อ่า
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟของพี่
โดนแกล้ง
โอเคขอบคุณครับ
ขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ